ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตื่นเต้นอะไรกันนักหนาตอนนี้ เพราะมันไปอีกเยอะมาก เคยพูดไว้ในภาพใหญ่เนี่ยว่าราคาทองคำระดับเนี่ย มันอยู่แค่ตีนเขาตีนเนิน นะมันเพิ่งเริ่มต้นนะนิดเดียวเองนะ มองไม่เห็นแนวต้านเลย ตราบใดที่ indicator มันยังเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ขี่มันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันสุดล่ะครับมันเปลี่ยนเป็นแดงแล้วค่อยไป take profit ได้ทีเนี่ยมันต้องขี่แพะไล่ คือต้องโลภโลภมากเอาไว้ เวลาทองกำไรแล้วขายเนี่ย หรือว่าหุ้นได้กำไรแล้วขายเนี่ยอะไร คำว่าขายเนี่ยคุณต้องได้อะไรมาอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วลองนึกซิถ้าคุณขายทองคุณได้อะไรมา นึกออกไหม ได้แบงก์กงเต็กที่เขาเรียกว่าบาทอะ ถ้ามันโลกปกติเป็นปกติอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทองคำเนี่ยก็น่าจะขึ้นเป็นสัดส่วนของฟิโบนัชชีอย่างนี้ นะเราเอาจากจุดต่ำเนี่ย ไปหา top นี่แล้วก็ลงมาที่ฐานนั้นนี่ นะฮะก็ตรงนี้ 3,000 ประมาณ 3,900 ก็ได้ที่แล้ว ประมาณตรงนี้
ค่ะ
นะฮะคนบางคนถึงได้กลัวว่าจะเกิด correction นะ เพราะฉะนั้นนะจากไอการที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้มาวัดเนี่ย ซึ่งมันจริงๆวัดไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่มีวิธีอื่นก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนทองคำก็เข้าเขตซึ่งเรียกว่าน่ากลัวอันตรายแล้วเพราะว่ามันมาถึงจุดซึ่ง indicator มันชี้ว่าตรงนี้อาจจะเป็น top
มันดูจะ overbought หรือเปล่านะคะ จะแพงเกินไปจนกระทั่งจะปรับฐานแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรอย่อเพื่ออยากจะเข้าซื้อในต้นทุนที่ถูกกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะ คุณลุง จะมีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณลุงคะ ระเบิดรอบนี้นี่ pattern ของเทคนิคนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
เคยพูดไว้ในภาพใหญ่เนี่ยว่าราคาทองคำระดับเนี่ย มันอยู่แค่ตีนเขาตีนเนิน นะมันเพิ่งเริ่มต้นนะนิดเดียวเองนะ ก็ดูว่าเอ๊ะคนเขาตื่นเต้นกันนะ มันเพิ่งเริ่มต้นนิดเดียวเองนะมันยังไปอีกเยอะ มากเลยนะฮะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าตื่นเต้นอะไรกันนักหนาตอนนี้ เพราะมันไปอีกเยอะมาก นะฮะ
ค่ะ
ทองคำนี่ มองไม่เห็นแนวต้านเลย เยอะมาก เยอะมากนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าเป้าหมายก็ไม่มี มันเยอะเหลือเกิน ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ เป้าหมายเวลาการลงทุนของลุงเนี่ย ลุงมักจะไม่มีเป้าหมาย ว่าอะไรจะมีไปถึงเท่าไหร่อ่ะ ลุงก็สอนให้เวลาเราได้ทีเนี่ย มันต้องขี่แพะไล่ คือต้องโลภ โลภมากเอาไว้ ตราบใดที่ indicator มันยังเป็นสีเขียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ขี่มันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสุดล่ะครับ มันเปลี่ยนเป็นแดงแล้วค่อยไป take profit นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยไม่มี ก็ขึ้นกับว่ามันจะ bullish ด้วยข่าวอะไรอะไรเรื่องอะไรก็เรื่องของมันน่ะ แต่ตราบใดที่เทรนด์มันยังเป็นสีเขียว up trend อยู่เนี่ย เราก็ไม่ทำอะไรนั่งขี่ไปเรื่อยๆ ให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ จนเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วค่อยพิจารณา อีกนานครับ แต่เมื่อถึงสีแดงแล้วก็จะมีเรื่องพิจารณาเยอะนะ พอถึงเวลานั้นสมมุติตรงเนี้ย สมมุติตรงนี้แล้วกัน มันแดงแล้วเราจะขายทองคำ ขายไปเนี่ยได้อะไรมา คิดกันบ้างหรือเปล่า เวลาขายเนี่ย เวลาทองกำไรแล้วขายเนี่ย หรือว่าหุ้นได้กำไรแล้วขายเนี่ยอะไร คำว่าขายเนี่ยคุณต้องได้อะไรมาอย่างหนึ่งใช่ไหม แล้วลองนึกสิถ้าคุณขายทองคุณได้อะไรมา นึกออกไหม ได้แบงก์กงเต็ก ได้แบงก์กงเต็กปลอมอ่ะ ที่เขาเรียกว่าบาทอ่ะ กี่บาทกี่บาทก็ไม่เรื่อย มันแบงก์กงเต็กอ่ะ มันพิมพ์ขึ้นมาเองอ่ะ เห็นไหม ไม่มีค่าเลย แล้วร้ายกว่านั้นยังเป็นแบงก์กงเต็กปลอมอีกนะ ไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นการขายทองคำเนี่ยไม่ควรจะมี ถือไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆดีแล้ว แต่ถ้ามีความจำเป็นด้วยเหตุผลบางประการขายเนี่ยนะฮะ ต้องขายเนี่ย ก็อย่าขายแล้วเปลี่ยนเป็นเงินบาท ขายแล้วเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อะไรก็ได้ที่มันไม่เสื่อมราคาเหมือนเงินบาท ขายทองคำแล้วเปลี่ยนเป็น silver ดีไหม ขาย silver แล้วเปลี่ยนเป็น Bitcoin ดีไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่าเก็บเป็นเงินบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเอาไว้คิด เดี๋ยวมันยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าสักพักหนึ่งระยะหนึ่ง พอมันขึ้นไปถึง peak บางอย่างของมันมันเริ่มแดงแล้วต้องขายเนี่ย ก็คิดให้ดี อย่าขายทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ซึ่งมีค่าวิเศษมากเลย แล้วไปแลกเอากระดาษ ยุ่ยๆมา ที่เขาเรียกว่าเงินบาท อย่างนั้นไม่เอา นะฮะ งั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ indicator มัน bullish มันเขียวอย่างนี้ก็ไปเรื่อยๆ ต่อไป
ถ้ามันมีการที่จะสามารถวัดเป้าได้นะคะที่ผ่านมาคุณลุงก็จะใช้เครื่องมือบางอย่างนะคะวัดเป้าหมายให้พวกเราได้เห็นว่าถ้าจาก step นี้ขึ้นไปมันจะไปได้ถึงไหนถึงไหนได้อีกนะคะตามindicator ทาง Technical นะคะมันพอจะ บอกเป้าหมายเราได้บ้างไหมคะคุณลุงคะจาก step นี้มันจะไปที่ไหนแล้วก็ไปได้ถึงระดับไหนคะในเทรนด์นี้ค่ะคุณลุง
เอาเป็นว่าถ้านะฮะ ถ้ามัน ไม่มีอะไรมหัศจรรย์รุนแรงเกิดขึ้นในโลกนะ ก็พอจะวัดเป้าหมายได้
ค่ะ
เนี่ยราคาทองคำมันเป็นอย่างนี้ราคาพูดถึงดู ระยะยาวเลยเป็นอย่างนี้ นะฮะ ถ้าเราจะดูการขึ้นครั้งนี้เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยมันไม่รู้จะวัดจากอะไรถ้าวัดจากนี่แค่นี้มันก็ขึ้นได้เห็นแค่นี้โอ้โหมันไปลิบเลย
ค่ะ
พอครั้งที่สองใครจะนึกเนี่ยแค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะจาก เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เป็นอะไรอันนี้ XAG ขอโทษทีอันนี้ผมเปิดผิดนะ
ค่ะ <chuckles> อันนี้ Silver ค่ะคุณลุง
ผมต้องเปลี่ยนอันนี้ซื้อว่าเปลี่ยนเป็นทองคำนะทองคำ
ต้องเป็น XAU ค่ะ
นะฮะเนี่ย มันทำนองเดียวกันนะฮะ คราวนี้ถ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันโลกปกติเป็นปกติอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทองคำเนี่ยก็น่าจะขึ้นเป็นสัดส่วนของฟิโบนัชชีอย่างนี้ นะเราเอาจากจุดต่ำเนี่ย ไปหา top นี่แล้วก็ลงมาที่ฐานอันนี้ นะฮะก็ตรงนี้ 3,000 ประมาณ 3,900 ก็ได้ที่แล้ว ประมาณตรงนี้
ค่ะ
นะฮะคนบางคนถึงได้กลัวว่าจะเกิด correction นะ ประมาณอย่างนี้ถ้าวัดเนี่ยแต่ว่ามันไม่เป็นจริงสักทีหนึ่งนะฮะเพราะส่วนมากมีเหตุการณ์อื่น เข้า มาแทรก อย่างเช่นตอนนี้ในประวัติศาสตร์มันก็เคยเป็นอย่างนี้ทองคำอะไรของมันก็ว่าไปเรื่อยๆนี่เป็น monthly chart นะฮะ
ค่ะ
เราลองเปลี่ยนเป็น weekly สิลองดู นะฮะ เนี่ย1971เนี่ย ตรงเนี้ยจุดเนี้ยเห็นไหมฮะ ที่มันเลี่ยดินมาตลอดอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันเท่าไหร่เนี่ย30กว่าดอลลาร์ทองคำ นะฮะแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเห็นไหม30กว่าดอลลาร์
ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆ1971ใน Nixon Shock นะฮะ ยกเลิก Gold Standard
ค่ะ
ทองคำขึ้นพรวดเลย จาก30ดอลลาร์เป็นเท่าไหร่เนี่ยทันทีเลยจาก30กลายเป็น800กว่า เห็นไหมฮะตรงนี้มันเอาอะไรมาวัดก็ไม่ได้ เพราะมันผิดปกติของโลกหมดเพราะว่าถ้าทองคำขึ้นเนี่ยเราจะวัดได้ขึ้นไปเป็นเท่าไหร่ แต่อันนี้มันไม่ใช่ทองคำขึ้นนี่มันเงินดอลลาร์ตก มันก็ต้องไปวัดที่กันว่าถึงบอกมันวัดไม่ได้
ค่ะ
ถ้าจะเอาจริงๆนะจะพอได้นะฮะก็เอาไว้คุยกันเราก็วัดอย่างนี้จากฐานนี้
ค่ะ ค่ะ
นะโดยประมาณไปที่ยอดนี้ลงมานี้ นะแล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณ780กว่าๆซึ่งก็ใกล้เคียงกับยอดนี้
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยนะฮะจากการวัดอันเนี้ย Fibonacci extension เนี่ยขึ้นมา 160.8 260.8 423.6 ตามตำรา
ค่ะ ค่ะ
มันก็พอได้อะนะเอาไว้บ่งว่าเฮ้ยแถวนี้มันอาจจะเป็นพีคนะแล้วก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่วัดที่แท้จริงจะเอาแน่จริงๆไม่ได้เพราะว่าพอถึงเวลาอีกทีพอมันลงมาเนี่ยลงมาตรงเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราดูมันขึ้นครั้งนี้สิ จากเท่าไหร่เนี่ยจาก 300เหรียญเนี่ย ดูมันขึ้นไปตรงนี้น่าเฉยเลย 1,800 เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยังไม่หยุดเลยต่อไปอีกขึ้นไปถึง 3,000 กว่าจะ 4,000 อยู่แล้ว มันไม่รู้จะเอาอะไรมาวัดตรงนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นมันวัดยากก็วัดได้อย่างเรียกว่ามั่วๆไปส่งเดชไปเราอาจจะวัดอันนี้หนึ่งอันอาจเพื่อจะตอบสนอง ความต้องการของตลาดก็วัดเอาวัดตรงนี้ นะก็ได้ 423.6 ก็ประมาณ 3,900 เป็นเป้าหมายหนึ่ง
ก็คง
ตรงนี้
แถวๆนี้แล้วนะคะ
ซึ่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือจะเอาอันนี้ เอาอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่วัดได้เนี่ย อีกอันหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ นะ 4,100 กว่าๆก็ประมาณแถวนี้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากไอการที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้มาวัดเนี่ย ซึ่งมันจริงๆวัดไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่ามันไม่มีวิธีอื่นก็ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนทองคำก็เข้าเขตซึ่งเรียกว่าน่ากลัวอันตรายแล้วเพราะว่ามันมาถึงจุดซึ่ง indicator มันชี้ว่าตรงนี้อาจจะเป็น top
ค่ะ อืม
เพราะถ้าเราต้องคอยดูตรงนี้ถ้าเราเล่นยาวเราก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าเล่นสั้นนะเราต้องคอยดูราคาที่มันขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยขยายดูเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไปแตะขอบบนไหม เนี่ย ขอบบนไหม อันนี้เป็นเส้นlinear regression ของราคา อันนี้เป็นเส้น2 standard deviation ถ้ามันทะลุกรอบบนไป นะฮะ ถ้าก็แปลว่ามัน overbought เต็มที่เฮ้ยอันตราย ถ้ามันทะลุกรอบล่างลงมาก็แปลว่ามันอาจจะเปลี่ยนเป็น downtrend แล้ว แต่ตอนนี้มันไม่มีวี่แววเลยเลยมันอยู่ในเทรนด์ของมันเห็นไหม เราอยู่ตรงกลางเนี่ย นะ ก็ที่เขาเรียก mean reversal อ่ะมัน reverse เข้าหา mean ตลอดเวลาถูกต้องหมดทุกประการ งั้นถ้าว่าโดยการเปลี่ยนแปลง จากลักษณะของชาร์ตเนี่ย ทองคำก็ยัง bullish อยู่ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือว่าเมื่อถึงเวลาเนี่ย ราคามันออกไปนอก channel อันนี้น่าเป็นห่วง ไปนอกทางไหนถ้ามันนอกข้างบนก็แปลว่ามัน overbought อันน่าเป็นห่วง ถ้านอกข้างล่างก็ oversold ก็แปลว่าเป็นจุดให้เราซื้อเพิ่มได้ แต่ overbought นี่น่ากลัวนะฮะน่ากลัวแต่ตอนนี้ไม่มีเลยครับยังไม่มีเลย คุณกีตาร์ก็ถือทองคำไว้ก่อนนะฮะยังไม่ต้องขาย <laughs> หนักหน่อยหนักหน่อยทนเอาหน่อยมันหนักหน่อย
ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าสำหรับคนที่กลัวนะคะคุณลุงค่ะเพราะว่าตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะคะก็จิตวิทยานะคะคนก็จะมองว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็ indicator บางอย่างก็บ่งชี้นะคะว่ามันดูจะ overbought หรือเปล่านะคะจะแพงเกินไปจนกระทั่งจะปรับฐานแล้วหรือยังนะคะหรือว่าบางคนอาจจะรอย่อเพื่ออยากจะเข้าซื้อในต้นทุนที่ถูกกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะคุณลุง จะมีคำแนะนำเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณลุงคะ เรารอย่อแล้วค่อยซื้อดีไหมคะ
ไม่ต้องรอย่อเพื่อซื้อถูกกว่าฮะก็อยู่กับมันอย่างเงี้ย แล้วมันย่อมาไหร่ค่อยซื้อเพิ่ม จะต้องไปขายออกก่อนทำไมล่ะฮะไม่มีเหตุผล ก็ทองคำเป็นของดีเนี่ย
ค่ะ
ดีมากเลยขึ้นมาตลอดทำกำไรเราตลอดแล้วจะเตะมันทิ้งทำไมอ่ะ ก็ถือเอาไว้อะนะ แล้วถ้ามันย่อทำยังไงย่อก็ซื้อเพิ่ม ก็เหมือนในอดีตนะฮะเวลาย่อเราก็ซื้อเพิ่มตามหลักการของเรา นะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ยังไงก็ไม่ควรขายทองคำครับ ถ้าจะขายนะฮะ เงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงิน ถ้าเงินที่ได้มาเก็บเป็น silver
ค่ะ
นะสมมุตินะฮะ มันก็เกิดวิธีลงทุน แบบโบราณเนี่ยที่เขาเรียกว่า straddle อะระหว่าง2 basis อะ เหมือนบางคนซื้อ
อา
near future ขาย
ค่ะ
far future ไกลๆเนี่ยทำ straddle อะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่ก็เอา
ค่ะ
straddle ระหว่างเงินกับทองก็ได้ นะก็ take profit ไปแล้วถือเงินแทน ถ้ามันขึ้นเราก็ไม่ตกรถเพราะเงินมันยังขึ้นอยู่ พอมาทองมันแข็งกว่าเงินเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นทองแทน
ค่ะ
นะฮะก็เล่นอย่างนั้นก็ได้ แต่ไม่แนะนำเลยที่ให้ขายทองแล้วถือเป็นเงินในธนาคาร เพราะเงินนี่มันเสื่อมค่ามากเหลือเกิน นะฮะ ดูซิเงินตอนนี้เป็นยังไงนโยบาย แบงก์ชาติอย่างหนึ่งนโยบายรัฐบาลอย่างหนึ่งมันไปมันโกลาหลไปหมดแล้ว เราเห็นไหมว่าหนี้สินมัน ล้นพ้นตัวทั้งโลกอะนะ ทั้งโลกอะ แล้วก็ขายพันธบัตรขายอะไรก็ไม่เคยออกแล้วมันแย่เต็มทีแล้ว แต่ถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยล่ะเพื่อจะขายพันธบัตรให้ออก ขึ้นดอกเบี้ยไอ้หนี้สินครัวเรือนก็ตายอะสิ เป็น non performing loan หมดประเทศก็พังอีกเพราะฉะนั้นไม่ขึ้นก็พังขึ้นก็พัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้แหละครับมันจะขึ้นอีกเฮือกใหญ่ จนถึงการพังของระบอบเศรษฐกิจนั่นแหละ นะฮะ แล้วมันจะ ก็เลยเกิดขึ้นให้ว่านอีกที แต่ถ้าระบบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ทองคำก็ยังไปอยู่ วันนี้เห็นมีข่าวใน TPI โพลีนหรืออะไรที่ขายหุ้นน่ะ เกรด BBB 3 อันน่ะ ก็ next to junk bond น่ะ แต่หมดนะ เพราะคนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรกันตอนนี้ มันเป็นปัญหาของประเทศนะฮะ
ค่ะ
แล้วเศรษฐกิจของเราก็ตึงเหลือเกินกู้เงินแบงก์ตอนนี้จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเงินให้กู้
ค่ะ
คนก็กลัว bank run กันใช่ไหมตอนนี้บอกไม่ต้องกลัวเลยเมืองไทยนี่วิเศษที่สุดเลย
อืม ค่ะ
bank run เกิดกับเมืองไทยไม่ได้ฮะเพราะเราไม่มีเงินให้
ค่ะ
run ไปถอนเงินจากแบงก์ไม่มีให้ถอน ลองดูสิจะถอนสักล้าน2 ล้านยังต้องโทรศัพท์ไปบอกก่อนเลยไม่มีเงิน นะ เพราะฉะนั้นถือไว้แต่ครับทองคำเนี่ย ยังจะขึ้นอีกเยอะครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ